สวัสดีครับ นักศึกษาชื่อสมฤทธิ์ ติภาวังครับ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่ประเทศเยอรมนี ปกติแล้วเป็นคนที่เชียงใหม่ครับผมไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ผมได้เรียนสารสนเทศศาสตร์ครับผม ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในกลางเมืองหลวงของเยอรมัน ตอนช่วงที่เกิดโควิดใหญ่ คิดว่าจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเอง ก็เลยตัดสินใจเรียนกับมสธ.ครับ มสธ.ตอบโจทย์ได้เยอะมาก เพราะว่าเป็นการเรียนการสอนที่ทุกคนสามารถเรียนมุมไหนแห่งไหนในโลกนี้ได้เลย เรียนรู้ทางออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องการสอบนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุด เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีการสอบออนไลน์เกิดขึ้น นักศึกษาทุกคนต้องไปสอบในสถานทูต สถานกงสุลของแต่ละประเทศในต่างประเทศ การเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็จะเป็นการยากสำหรับนักศึกษา ผมได้กลับมาถึงบ้าน ผมก็เตรียมตัวที่จะใช้เวลาสักสองชั่วโมง อ่านหนังสือ หลังจากที่ศึกษาข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็มาทบทวนข้อมูลความรู้ของตัวเองที่เราได้อ่านได้เรียนเรียบร้อยแล้วว่าเราเข้าใจเนื้อหา เราสามารถตอบคำถามตามจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของเนื้อหาได้หรือไม่ ขอเชิญท่านที่อยู่ในต่างแดนทุกๆท่านที่สนใจเพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเอง ได้เข้ามาศึกษา เข้ามาร่ำเรียนหาวิชาเพิ่มเติม เพราะว่าที่นี่บรรยากาศก็ดี อาจารย์ก็ดี ท่านสามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ของมสธ.ลอง search เข้าไปใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้ ค้นหาข้อมูลในการเรียนการสอนได้ตลอดเวลาครับ